เออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะฮะอ่ากับ เอ่อ Minecraft Survival นะครับอ่าก็เปิดคลิปก็แต่ละคลิปก็ไม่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 เหมือนกันนะ <laughs> ทำไมโอ้เดี๋ยวกันอ่าตอนนี้ตอนนี้เราเจอรานะครับราราสองตัวคราวที่แล้วเรา เอฟ สอง เอ่อคราวที่แล้วเราเด้งใช่ไหมเด้ง เราหลุดเลยใช่ไหม เราเกมแคสเอ้าโทษ เราเออเราเออเราเราเด้งออกจากเกมเลยใช่ไหมฮะอ่า ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะฮะเราก็จะ อ้ายโทษ โอ้ยโทษโทษโทษ เออไม่ได้ตั้งใจ คือเราแค่มาอยากจะจับนาย อืม คือบางทีที่ขุดมันก็ขุดเร็วไปเนาะ เอานี่เนี่ยเนี่ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะฮะไอเวลาคือของสองมือเนี่ย เราแบบ แบบ แบบ มืดเลย อย่างนี้นะฮะพอแบบสมมติเราอยู่ใกล้ใช่ไหมแล้วแบบมือขวามันวางบล็อกหินไม่ได้มันก็จะวางมือซ้ายแทน เป็นอะไรที่ใช้ยากนิดนึง เรานอนตรงนี้ก่อน รถรถเตียง ไม่ได้ออกมานี่หว่า มีแกะไหมมีแกะไหม ไม่มีแกะเดินต่อก็ได้ เราก็จะเดินต่อไปนะฮะ แม้จะไม่มีแกะ สักตัว เราก็ยังจะเดินต่อไป ก็เดี๋ยววันนี้เอาแค่ท็อตหมดพอนะฮะ เยี่ยม ก็ ก็ตอนนี้ผมแก้ปัญหาที่ว่าคลิปมันแหลกแต่ผมเล่นไม่แหลกได้แล้วนะฮะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมไปเปิด ไอตัว ตัวที่มันอ่าผมใช้ Action ในการอัดนะฮะแล้วก็เปิด เปิดแบบ live stream ไปด้วยนะฮะซึ่งการ live stream เนี่ยมันจะปรับให้ ให้ เอ วี ไอ อะไรเงี้ยไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะปรับให้เป็น เอ็ม พี สี่ นะฮะซึ่งพอผมตั้งแบบตั้งเป็น อัดแบบ เอ วี ไอ ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น เอ็ม พี สี่ ให้ผมด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้ lag นั่นเองคลิป lag หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเออนะฮะมันเลยไม่ลื่นนั่นแหละ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมแก้ได้แหละผมปิดไปแล้วนะก็งงอยู่นานนะ ก็ไปเปิดเว็บหาเอา ก็สุดยอดไปเลยตอนนี้ก็เริ่มจะลื่นแล้วนะฮะเล่น Optifine ได้แล้วนะฮะอันนี้อันนี้เล่น Optifine อยู่นะฮะดูจากข้างบน เอช ดี อยู่นะภาคใหม่ภาคใหม่อะไรล่ะ เขาเรียกว่าเวอร์ชันใหม่ ถือโล่กันโล่ตรูอยู่ไหน ซึบนั่นแน่อย่างไม่จันแน่ไม่โดนไม่โดน โอเค เจอทะเลทรายขนาดเล็ก เล็ก เล็กมาก เราก็คงต้องเดินต่อไปนะฮะก็ผมรู้สึกว่า หนึ่งจุดเก้า นี่ตีมันจะ drop ไหม drop อะไรไหม เออไม่ drop เหมือนเดิม นี่ไง อ่ามันจะมีโอกาส drop สติ๊กนะฮะ อ่า ก็เยี่ยมไปเลย จากที่ไม่ drop อะไรเลยเนาะ จากที่แบบเอาไว้ตกแต่งหรือแบบไร้ค่าอะไรเงี้ย โอ้ยหนึ่งเฮ้ย อ่าฮะ เราตอนนี้เรายังไม่อยากเจอป่าไม้นะ มันจะทำให้เราเจอกับ อะไรที่มันน่ากลัวนะฮะ เจอแมงมุมก่อน อีหมันไส้ อุ้ย อุ้ย เอ้ย เกาะแล้วโลโลโลอ้าวเราถือธนูทำไม โอ้ช่างมัน ช่างมัน ช่างมัน ตรูต้องไม่ตาย ตรูต้องไม่ตาย อ่าฮะ ไม่ตายอยู่แล้ว ระดับนี้แล้ว ตายก็บ้าแล้วเนาะ อืม แต่เมื่อกี้ก็เกือบตายแล้วนะ อ่าฮะ ข้ามทะเล ข้ามมหาสมุทรไม่ใช่ เขาเรียกว่าคลอง แม่น้ำ แต่อันนี้ก็ยังเล็กเนาะ ถ้าจะเรียกแม่น้ำ โอ้โห นี่ก็เป็นเพลนขนาดใหญ่นะครับ เราจะเจอ เอ็น พี ซี อ่าฮะ ตรงนู้นก็เหมือนจะมี เอ่อ ทะเลทรายอีกแล้ว โอ้ พอเราอยากเจอที่แบบ ไม่ได้อยากเจอที่แบบเพียบ เพียบเลย อือหือ อือหือ สวยงามอะไรเช่นนี้ ตอนนี้เราก็เดินมาจะห้าพันแล้วนะฮะ ก็ยังต้องเดินต่อไป เดินให้แบบประหยัดท็อตที่สุด มันไม่เหนื่อยนะครับ เดินแบบเนี้ย มันสนุกเลยซ้ำแบบเจอไบโอมใหม่ๆแต่ตอนกลับนี่แหละ โคตรเบื่อ เฮ้ย นั่นอะไร เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เราจะได้ขโมยของมันอีกแล้ว เออทำไมพูดอย่างนี้ อืม งั้นมีแกะนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาแกะแป๊บ เพื่อนอนนะฮะ แล้วตอน ตอน พอตอนเช้าอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะไม่มีพวกซอมบี้มากวนใจ โอ้โห โอ้โห โอ้สุดยอด นี่เหรือ Minecraft หรือเกม Horror อู้ อือ เอานะครับ อืม รีบรีบ โอเค มุ่ง อู้ มุ่งสู่ N อู้หู เอ็น พี ซี Land ตอนนี้เรา โอ้ มอนเพียบ ตอนนี้เราคงนอนไม่ได้แล้วฮะ เจออะไรไม่รู้เต็มเลย จ้า หลบหลบหลบ อื้อจ้า หลบหลบหลบ เดี๋ยวเราวิ่งออกมาตรงนี้ โอ้โห ตามถึงไหนเนี่ย ถอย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  รู้สึกว่าซอมบี้มันจะตามยันบ้านนะฮะ ต <laughs> ามยันบ้าน ไป อ่า นอน <laughs> นอนได้ด้วย นะ นอนปุ๊บเช้าปุ๊บเราก็จะมาไล่เก็บ item นั่นไล่เก็บ item แน่ๆตีออก มา จึบ จึบเก็บ item เอาไอ้พวกนี้มีเกาะ ไอ้พวกขี้โกมีเกาะ อืม อืม ไม่ drop ด้วย อู้หูขอเสื้อสักชิ้น ขอเสื้อสักชิ้น อือหือ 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 อือหือแล้วตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ตีกระจายฮะตอนนี้ อือหือ ไม่ได้เกาะสักอัน อยากได้เสื้อสักอันอ่ะ ขอซี่ ไอ้ไอ้ตัวนั้นเนียนนะฮะ เนียนเหรอจ๊ะ เอาทีเดียวตาย อันนี้น่าจะเป็น power สองนะ เออ ก็แรงขึ้นมานิดหนึ่ง ดอกไม้อะไรไร้สาระ อ่าฮะ อันนี้เรามีเตียงอยู่ในมือ เดี๋ยวเรากินนี่ก่อน กินเนื้อสดนะฮะ ถึงรู้มันจะเปลืองเถอะ อ่า ช่าง ช่าง ช่างมันก่อนนะฮะ ไอ้ตรงนั้น รู้สึกว่าจะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างกว้าง กว้างนะฮะ เพราะมันอยู่ในทะเลทรายนั่นเอง อ่า แต่ตรงนี้ โลยลึก เออ อืม น่าสน น่าสน ที่บ้านเราไม่รู้มีเปล่า นะฮะ ตัวนี้ ก็ไว้แลกสบายๆเนาะ ง่ายดี อ่า นี่มีแล้ว มีแล้วนะฮะ อ่า ปักท็อตให้ บนนี้ไม่มีอะไร มี farmer สักตัวไหมเดี๋ยวก็จะขน ขนกลับบ้านเราแลกไม่ได้ Play to Smith แลกอ่าตัวเดิมป่ะเนี่ย คิลิก เหมือนเดิม คิลิกนี่ไม่ค่อยมีอะไรนะ แลกไอ้นั่นอย่างเดียว มันจะน่าสนใจก็ต่อเมื่อแบบ มี มีให้แลกแบบว่า มีแบบ แบบ แบบ แบบนั้นแหละ แบบว่า แบบว่าเอาเนื้อซอมบี้ไปแลกอันนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวอะไรดวงใจเลยตัวนี้ ผม ผมแบบขี้เกียจแบบเสียเหล็กไงแล้วนั่นแหละ เออ ตัวนี้เลย เมื่อกี้เราก็ลืม save พิกัดมาเนาะ เดี๋ยวเราเดินมาใหม่แล้วกัน ตัวนี้แหละจ้า ตัวนี้แหละจ้า ปึ๊บปึ๊บนี้เลย ทำงี้นะฮะ ให้แบบซอมบี้มันมาจัดการมาฆ่าไม่ได้ ตัวนี้เดี๋ยวมาเอานะฮะ ก็คงไม่ออกคลิปหรอกเนาะ เพราะว่า เพราะว่า มันเบื่อ เพราะมันยากด้วย farmer นี่ไงหนึ่งตัว อันนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ เราจะเก็บเอาไว้ เผื่อเอาไปแลกอ่ะ อยาก อยากได้มาก อ่า ปักไป อ่ะ ปิดไว้อย่างงี้ อ่าฮะ โอเค ไว้อย่างงี้ก่อนนะฮะ แล้วก็อีก อีกตัวหนึ่งเคยที่ดีเลยนะฮะ ที่ค่อนข้างดีก็น่าจะเป็น Library Librarian นะฮะ ไม่มีมั้งมันจะใส่เสื้อสีขาวชุดสีขาวนะฮะ เฮ้ก็มาแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก มาเที่ยว เฉยๆไอ้บีทรูทนี่กินได้ปะไม่เคยกิน กินได้อ๋อแล้วมันเราจะทำซุปได้นะฮะนอกจากกินแล้วน่าจะทำซุปได้ เนาะโอเคนี่เราเดินมาทางไหนวะเนี่ย ทางนู้นเราจะเดินต่อกันนะฮะ เผื่อเจออะไรที่มันดีกว่านี้ ดีกว่านี้ อ่า เจอเจอ เจออะไรวะ เราก็จะวิ่งไปเลยแล้วกันเนื่องจากอาหารเยอะแล้วเนาะ ไปฆ่าวัวมาฆ่าแกะฆ่าไก่ฆ่าซอมบี้ นะเออลืมดูว่ามันมีไอ้นั่นปะห้องสมุดไม่น่ามันไม่มีเนาะบ้านที่มีห้องสมุดอะ เพราะเราดูหมดแล้ว อ่ะอันนี้ อันนี้นะฮะโอ้ย โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเจอ Amazing Thailand ไม่ใช่ Thailand Amazing Minecraft นะฮะผมมันจะเป็นตรงนี้จะเป็นน้ำเนาะเป็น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 แหล่งน้ำในทะเลทรายว่างั้นเถอะ นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมเจอ ผมเจอ แคคตัสลอยได้นะฮะบางคนจะไม่เคยเห็นด้านล่างของแคคตัสนะฮะเป็นอย่างนี้ จะทำไงดี ช่างมันเถอะ ถ้าตีก็หลุดนะเนี่ย นะฮะถือว่ามันลอยได้อืม ก็มาจากทางไหนวะเนี่ยปักไว้ เดินไปเซ้าต่อ แต่จริงๆมันก็ไม่รู้ว่ามีทำไมเนาะมันน่าจะแบบ secret น่าจะแบบอัปเดตมาแบบมี secret ด้านใต้อะไรเงี้ยแบบว่ามี quest ให้ทำว่าเจ๋งเลย นะ อ่าฮะ นี่ก็ทะเลทรายยาวๆตรงนี้มีอะไรปะ ไม่มีละอุ๊ยมีโคอะ เก็บโคแป๊บ ก้อนเดียวเองเหรอ ไม่เป็นไร ก็เผื่อเอาไปทำพวก เผื่อเอามา ทำทอดเพิ่ม แล้วจะได้ไปไกลขึ้นนะ เยี่ยมเบยอ่ะ วิ่งไปวิ่งไป ก็เดี๋ยว part นี้ก็น่าจะเอาไว้ท็อตหมดเนาะ พอหมดปุ๊บก็เดี๋ยวกลับแล้วนะฮะ ถ้าไม่เจอก็ เอ่อต้องหันหลังกลับอ่า จอ ตรงนู้นมี ซาวาน่าอีกแล้ว อะไรเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บเก็บนั่นหน่อยแล้วกันเก็บผลผลิตไม่ใช่เก็บผลผลิต เก็บ เก็บเก็บรักเก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อนอ๋อ เออตอนนี้เก็บเออเขาเรียกว่า Sapling นะ sapling กระต่ายก็จะรู้สึกว่ากระต่ายจะสีมันจะเป็นไปตาม biome เนาะอย่างในทะเลทรายมันก็จะปรับสภาพ <laughs> ให้เข้ากับทรายนั่นเอง นะเดี๋ยวเราแวะแป๊บหนึ่ง เอา ต้นอ่อนเนี่ยนึกตั้งนาน แล้วเราตีไม้ไปด้วย สวยดีเผื่อไปทำประตูอะไรเงี้ย อ่าฮะทีนี้แก้วก็จะร่วงมาใช่ไหม หนึ่งต้นพอไอ้หนู อันนี้อันนี้เหลือเหลือเหลือ อ่าหล่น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  หล่นเร็วหล่นเร็วให้ได้มาหนึ่งละขออีกสักสอง ไปสักหนึ่งอะไรก็ได้ ตกตกมาเถอะหนู เออ เท่าไหร่ละ หนึ่ง ตึ๊ดตื้อ เขาเรียกว่าสะสมคอลเลกชัน โอเคสองละช่างมันพอแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปทางเซาต่อกันอีกหน่อย เอาให้ได้เยอะที่สุดเอาให้ท็อตหมดอ่ะเพราะตอนกลับเราคงไม่ต้องใช้แล้วเนาะท็อต ทะเลทรายนี่ก็ใหญ่จริงเนาะ ถ้าเจอ biome แบบดีๆหน่อยก็สุดยอดเลยแบบ snow plain อะไรอย่างเงี้ย snow plain ไม่ก็ snow ไอ้ที่มันเป็นแหลมๆอ่ะ ผมก็ลืมชื่อเนาะไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้เจอ ไอ้ อะไร snow สักอย่าง อะไรไอไอที่มันมีแพ็คไออะฮะเออ ปกติผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ก็จะแบบอยู่บ้าน อยู่บ้านอย่างเดียวเลยแล้วก็ทำบ้านอย่างเดียวเลย นะฮะไม่เคยแบบออกมาทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์นะประสบการณ์ ประสบการณ์ครั้งแรก เออป่ายละ ก็มาเก็บของนั่นแหละมารอบเนี้ย ก็ได้ได้ของแบบของที่แบบไม่ได้อยากแบบไม่ใช่ main อะไม่ใช่ main main quest อะ เป็นแบบภารกิจรองอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ภารกิจหรอกเรามาเอง อะไรโอ้โหม้า สีสวยอีกแล้วหนูเฮ้ยตรงนู้นมี biome อะไรอะไปกาธรรมดาเหรอ โอ้โหไป เอ็น พี ซี นี้แบบเหมือนจะน้ำท่วมนะฮะ น้ำท่วม โอเคน้ำน้ำท่วม ทำไงดีเพื่อน ทำไงดี น้ำท่วม เฮือ โอเคมีอะไรบ้าง <coughs> นี่มี Librarian Blood Protection ทำไมดูจะพา Blood Protection โอเค บ้านไหนมี Librarian นะฮะบ้านนั้นต้องมี หมู่บ้านไหนมี Librarian หมู่บ้านนั้นต้องมี <coughs> เจ้านี่แหละ หนังสือฟรี นะฮะ อืม แล้วบ้านที่มันจะมีของก็คือ เดี๋ยวตอนอื่น เอฟ สาม เอฟ สอง นะ <laughs> เดี๋ยวจะทำแบบ Nether Link มันทุกบ้านเลย ทุกที่เลย นี่บ้านไม่ใช่ บ้าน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  บ้านไหนนะที่มันจะมีของมี เป็นเหมือนโรงตีเหมือน smith blacksmith นี่ตรงนี้เลย มีของให้เก็บ ซุป แป๊บนั่นนั่นใครแอบอ่ะ อีจ้าโอ้ obsidian โอ้โอ้เหล็กเอาเหล็กมาก่อน โอเค อาหารอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ของฟรีเก็บไป ให้ของฟรีเก็บไปขยะขยะ ขยะ นี่ก็ขยะมั้งโอเค ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวค่อยมาอีกที เสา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 ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวจะไปต่อเลย นึกว่าจะได้เพชรมาสักเม็ดสองเม็ดอ่ะไม่ได้เลย มันมายันตรงนี้เลยหมู่บ้านเดี๋ยวทางเดินหมู่บ้าน ดูดิ มี cobblestone ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย ดูแป๊บเผื่อมีอะไร ไม่มีเนาะ ทางเดินเฉยๆฮะ แค่เจอหมู่บ้านสองทีแล้วก็จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว โอ้ อืม นี้ไปอมอะไรวะ ดูแป๊บ ไทกะไหม กระตุก biome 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 ไทกะ ไทกะ อินเตอร์แมนอีกแล้วทีก้า ตึ๊บ โอเค ยังไม่เจออะไรใหม่ๆเลยฮะ เดินเลาะอันนี้เดินตรงทะลุไปแล้ว ในตอนนี้นะฮะเราอยู่ในพิกัด แปดพันสาม อ่าทอดทอดหมดนี่ก็ นะ เดินไปทาง นู้นแล้วกัน โอ้โหโหโห ก็หลังจากที่เดินมา เก้าพันสี่ แล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ในไบโอมไทกะเดิมๆนะฮะ ซึ่งก็ถ้ากล่าวว่าคิดว่าถ้า ถ้ายังไม่เจอไบโอมใหม่นะฮะ เออ ผมก็กะว่าจะเลิกละ เราจะกลับกัน นะครับ โอ้ย อะไรอีกนะ อันนั้นน่าจะเป็น birch birch หรือว่า forest ธรรมดาวะ น่าจะ birch นะฮะ ซึ่งก็เจอไปแล้วเนาะ ก็โปรเจกต์ต่อไปนะที่จะทำใน map นี้นะฮะ น่าจะเป็น น่าจะไปหาไปขุด เอ่อ ไปขุดถ้ำไปขุดแบบขุดห้องนะฮะ ห้องใหญ่ๆนะพอดีผมเจอสลามช้างที่บ้านนะฮะ ตรงไอ้ฟาร์มซอมบี้อะ เออ เจอเชย เจอสลามเกิดตัวหนึ่งนะ แสดงว่าแถวๆนั้นมันต้องมี ต้องแถวนั้นต้องเป็นสลามช้างนะฮะ เอออนาคตเดี๋ยวเราก็ กะว่าจะไปหากัน ผมไม่แน่ใจว่าผมมีนี่หรือยังนะ ไม่มี ผมมีไวน์ไป ไม่ใช่ไวน์ที่แบบไปกินนะ ไวน์ไปดื่มอ่ะ อันนี้ไวน์ที่แปลว่า อืมเถาวัลย์ ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า เอาเก็บไปก่อน เก็บไปเยอะ เอาไปแพร่พันธุ์ที่บ้าน เยี่ยม ไม่แน่ใจ แต่ผมยังไม่ต้องใช้อะไรกับไวน์เนาะ มันก็ไปปีนได้แหละ ก็สวยไปอีกแบบสีเขียว อ่ะโปรเจกต์เรื่องโปรเจกต์นะฮะ ก็กจะไปหา slime ใช่ไหม หา slime เสร็จปุ๊บ เราจะได้หินมาจำนวนมากใช่ไหมกับการขุดห้อง พอขุดห้องเสร็จปุ๊บ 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 เราก็จะได้หิน พอหินได้หินปุ๊บ เราก็จะไปทำ spawner spawner แบบ spawner monster นะฮะ มันเป็นที่ฟาร์ม monster นะฮะ ที่เหมือน Creeper Tower นะฮะ Creeper Power ไม่ใช่ Creeper Tower นะฮะ แล้วก็ อุ้ย อ๋อ ไฟไหม้ ลาวา พอสร้าง Creeper Tower เสร็จปุ๊บหินเราก็จะหมดใช่ไหม เราก็จะได้พวกของมอนมาแทน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำฟาร์ม slime ต่อ ทำฟาร์ม slime ปุ๊บเราก็ต้องมีของใช่ไหม เราต้องมีของจากนั่นใช่ไหม ของจากอะไรเยอะแยะใช่ไหม เออ เราก็จะทำ พอมี slime ปุ๊บเราก็จะทำฟาร์ม เอ่อ อะไรดี ไม่รู้ดิ ทำไปก่อนเลย นะฮะ ทำฟาร์มอะไรต่างๆได้นะฮะ ที่มันต้องใช้ที่มันต้องใช้ slime อ่าฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็พอได้ของดีๆปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไป Water Dungeon Temple อะไรไม่รู้แหละ นะฮะ แล้วก็พอไปปุ๊บฆ่าได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำวิหารใต้น้ำของผมเองเท่เลยนะ นี่มันหมื่นบล็อกแล้วนะ มันไกลมากเลยไหม ปกติเดินเดินเยอะสุดก็พันสองพันสามพันนี่เดินมาเจ็ดพันเดินเดินมันหนึ่งหมื่นแล้วนะสอง part สองคลิปเลยนะ นี่นายรู้ไหมว่าเราเผชิญกับอะไรมามั่ง อืม อ่าฮะ อ่าฮะอ๋ออีกหน่อย อีกเก้าเก้าท็อตเก้าท็อต เก้าท็อต อีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเจ็ดท็อตแล้วเจ็ดท็อต นิดนึงนะ เร็วหกแล้วเนี่ย โอ้โห เขาอีก ไม่ใช่ภูเราอีกแล้ว ป่าธรรมดา โอเค จบสิ้นแล้ว อืม ปุ๊บสี่ เดินไปดูตรงนี้ จุดสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ มาปักเปลืองไหมล่ะ อ่า นะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก่อน คือมันอยากเดินนะเข้าใจไหม อยากเดินไปดู จะ feeling นะ feeling feeling คืออยากเดินไปดูให้สุดอะ ว่า ว่ามันมีอะไรต่อ to be continue อะไรเงี้ย โอ้โห เห็นทีนี่แบบอยากเดินกลับเลย เฮ้ย อ๋อโอ้โห นั่นไง ตูว่าแล้ว ตูว่าแล้ว สักวันมันต้องเกิด มันก็เกิดแล้ว โอเค ผมว่าแล้วมันต้องเล่นกับผมอย่างนี้นะฮะ ไอ้ Minecraft เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราเดินกลับมาโอ้โหกว่าจะเจอ กว่าจะเจอกว่าจะเจอ โอเค เจอแล้วก็อุ่นใจหน่อยนะ jungle มีอะไรมั่งวะ มี โกโก้บีนนะฮะ แล้วก็มีไม้มัน ก็สวยอีกอะสวยไปหน่อย สวย สวยยืนระดับหนึ่ง เราจะมี temple นะฮะ jungle temple ซึ่งจะเป็นอะไร จะมีหรือเปล่า จะมีหรือเปล่า เออ โอ้โห เล็กแค่นี้เอง biome อื่นให้แบบโคตรเยอะ โคตรใหญ่ ใหญ่ยักษ์ อ๋อ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ นึกว่าไม่มีแล้ว อ๋อ เป็นแม่น้ำกั้น อ๋อ โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราตีนี่เก็บมา โอเค ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ โดด ปีน ปีน อ่าฮะ มืดอีก ทำไมต้องมาเจอตอนมืดด้วยเนี่ย ขึ้นไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวมัน มันต้องเอาไม้มันไปด้วยเนาะ โอเค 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 เอาไปหน่อย เอาต้นที่ตัดง่ายสุด นี่ต้องนอนอยู่ใช่ไหมเนี่ย นอนแบบ <laughs> นอนในป่าอย่างนี้เลย แชร์แรป แชร์แรปสิ โอเค อ่า jungle ได้ไหม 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 โอเค เยี่ยม โอเคอ๋อฮะอ๋อฮะก็ มี jungle มี jungle temple ไหม มี jungle temple ไป เราก็ยังไม่จบสักทีนะฮะ เนื่องจากเรางก เรา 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 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้คืบเจ้าศอกตัวนั้น นิสัยไม่ดีเลย ก็ ดูแป๊บ เผื่อเจอแหละ อ่าฮะ เราคงเดินกลับถูกเนาะ ไม่ใช่แบบเดินกลับทางไหนวะ ตายกลับแหม ไม่ได้เลยเลย แล้วตรงนี้ jungle ใช่ไหมก็เดี๋ยว เอฟ สอง ไม่หลุดนะ โอเค ตรงนั้นไม่มีอะไร ฮึบ ฮึบ ไม่มีอะไร เดินเดินเดินเลาะๆไปดูก่อน คือเผื่อมันมี มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย จะมีอะไรไหมเนี่ย ช่างมันเถอะฮะโอเคฮะก็คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับผมจบตรงนี้เลย นี่ อ่าโอเคฮะถ้าชอบอย่าลืม subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้มือไม่พายนะฮะเอาเท้าลาลาน้ำนะฮะอ่าคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีสวัสดีครับเดินลิ้นพรานไม่รู้ทำไมต้องพูดเร็วนะไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันพูดเร็วทำไม